สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู เรามาอัปเดตข่าวเชลซีประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2568 กันครับ เริ่มที่ข่าวแรก เอนโซ มาเรสกาต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ หลังเกมหายนะที่เอลแลนด์โรด ประเด็นใหญ่ที่ถูกพูดถึงอย่างมากหลังความพ่ายแพ้ที่เอลแลนด์โรด เกมที่เชลซีถูกลีดส์ยูไนเต็ดดึงกลับสู่ความเป็นจริง พร้อมตั้งคำถามสำคัญ ต่อการหมุนเวียนทีมของเอนโซ มาเรสกาและอนาคตของหนึ่งในดาวรุ่งที่แฟนบอลอยากเห็นมากที่สุด เช่น จอช อาเชียมปง เกมเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา เชลซีต้องทำการ rotation หลายตำแหน่ง เพราะเพิ่งผ่านเกมหนักกับอาร์เซนอล มาเรสกาจึงเลือกปรับถึง 5 ตำแหน่ง ซึ่งเป็นสไตล์ที่เขาชอบใช้มาโดยตลอด และบอร์ดบริหารเองก็สนับสนุน เนื่องจากปรีซีซั่นปีนี้ ทีมมีเวลาเตรียมตัวเพียง 13 วัน แต่ปัญหาสำคัญคือ นักเตะที่ได้รับโอกาสกลับไม่สามารถยกระดับตัวเองได้เลย กรณีที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คงหนีไม่พ้นโทซิน อดาราบิโอโย กองหลังอาวุโสที่สุดในทีม เขาถูกเลือกลงสนามด้วยเหตุผลที่เข้าใจได้ คือประสบการณ์และความนิ่งที่ควรจะช่วยทีมในบรรยากาศดุดันของเอลแลนด์โรด แต่ผลลัพธ์ตรงกันข้าม โดยเฉพาะจังหวะผิดพลาดที่นำไปสู่ประตูที่ 3 ของลีดส์ แฟนบอลหลายคนตั้งคำถามทันทีว่าทำไมอาเชียมปงถึงไม่ได้ลงสนาม ทั้งที่โชว์ฟอร์มดีมากในช่วงที่ได้ลงเป็นตัวจริง 3 นัดติดกับลิเวอร์พูล ฟอเรสต์ และซันเดอร์แลนด์ ก่อนจะถูก drop ยาวจนถึงตอนนี้ มาเรสกาให้เหตุผลว่าผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกัน คนอื่นๆกำลังทำผลงานได้ดี ทั้งเวสลีย์ โฟฟาน่า เทรโว ชาโลบา รวมถึงตัวอาเชียมปงเอง แต่ต้องรอโอกาสที่เหมาะสม อย่างไรก็ตาม เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับโทซินในเกมล่าสุด ก็อาจถึงเวลาที่ต้องมองหาทางเลือกใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออาเชียมปงสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและกองกลาง 2 เกมถัดไปในพรีเมียร์ลีก เชลซีจะไม่มีมอยเซส caicedo เนื่องจากโทษแบนทำให้ตำแหน่งกองกลางว่างลงหนึ่งที่ นี่อาจเป็นจังหวะที่เหมาะสมสำหรับอาเชียมปง แต่รายงานล่าสุดชี้ว่ารีส เจมส์ซึ่งถูกพักในเกมกับลีดส์จะถูกดันไปยืนแดนกลางแทน นั่นหมายความว่าอาเชียมปงอาจต้องรอโอกาสต่ออีกครั้ง การกลับมาของเวสลีย์ โฟฟาน่าก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ เขาไม่ได้เดินทางไปกับทีมในเกมล่าสุด เพื่อพักฟื้นร่างกาย และจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมเยือนบอร์นมัธอย่างแน่นอน ซึ่งยิ่งลดพื้นที่ของอาเชียมปงลงไปอีก สิ่งที่มาเรสกาต้องตัดสินใจตอนนี้คือ เขาจะยังเลือกประสบการณ์อย่างโทซินต่อไปหรือไม่ หลังจากเห็นชัดเจนว่าภายใต้ความกดดัน โทซินยังคงมีจุดเปราะ หรือจะเลือกเดิมพันกับพลังและความกล้าของดาวรุ่งอย่างอาเชียมปง ที่พิสูจน์แล้วว่าเขาทำผลงานได้ดีเมื่อได้รับโอกาส ข่าวต่อไป เทอร์รี่เตือนมาเลสกาถึงเวลาหยุดหมุนทีมแล้ว ยังคงเป็นประเด็นที่ร้อนแรงต่อเนื่อง หลังความพ่ายแพ้ 3-1 ต่อลีดยูไนเต็ด ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้กระแสของทีมสะดุดลง แต่ยังทำให้ตำนานสโมสรอย่างจอห์นเทอร์รี่ ออกมาแสดงความเห็นสำคัญ ที่อาจสะเทือนถึงแนวทางการคุมทีมของเอนโซมาเรสกา เกมที่แพ้ลีดครั้งนี้ ถือเป็นจุดที่ทำให้หลายอย่างของเชลซีถูกตั้งคำถาม โดยเฉพาะการหมุนเวียนนักเตะที่มาเรสกายึดมาโดยตลอด เราเห็นการเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่งแบบพร้อมกัน โทซิน อาดาราบิโอโย ซึ่งได้กลับมาลงเป็นตัวจริงครั้งแรกในรอบ 3 เกม กลับโชว์ฟอร์มที่ไม่มั่นคง เสียจังหวะ และมีส่วนเกี่ยวข้องในความผิดพลาดหลายครั้งในเกมรับ ส่วนผู้เล่นตัวหลักอย่างริส เจมส์ colepalmer และเวสลีย์ โฟฟาน่าถูก drop จาก 11 ตัวจริงในเกมนี้ เนื่องจากปัญหาความฟิตที่แตกต่างกันไป ทำให้รูปเกมในช่วงแรกค่อนข้างขาดความต่อเนื่อง จนกระทั่งทีมเริ่มดีขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนตัวสำคัญลงสนาม โดยเฉพาะเปโดรเนโตและอเลฮันโดร Garnacho สองปีกที่กลายเป็นตัวชูโรงในช่วงหลัง และได้รับคำชมจากผู้จัดการทีมอย่างชัดเจน ในมุมของเทอร์รี่ เขามองว่าผลงานแบบนี้เป็นสัญญาณให้มาเรสกากลับมาทบทวนแนวทางของตัวเอง เขาพูดชัดเจนใน TikTok ของตัวเองว่า ความผิดพลาดจากลูกตั้งเตะ และความผิดพลาดส่วนบุคคลบ่อยครั้ง สะท้อนว่าการหมุนทีมจำนวนมาก อาจไม่ตอบโจทย์พรีเมียร์ลีกเท่าที่ควร และเขาเชื่อว่าผู้จัดการทีมเริ่มมองเห็นแล้วว่า นักเตะกลุ่มใดคือแกนหลักตัวจริงที่จะใช้เดินหน้าต่อไป เทอร์รี่ยังพูดด้วยว่า บางทีนี่อาจเป็นช่วงที่ผู้จัดการทีม ต้องยอมรับว่า 11 ตัวจริงที่ดีที่สุดคือใคร และควรยึดกลุ่มนักเตะหลักประมาณ 13-14 คนเท่านั้น ผู้เล่นที่เหลือต้องรับมือกับสถานการณ์ และรอโอกาสอย่างอดทน นี่เป็นคำพูดที่สะท้อนแนวคิดยุคของเขาเอง ที่โครงสร้างของทีมต้องชัดเจนและเสถียรคำถามที่หลายคนสงสัยคือ เหตุใดมาเรสกาถึงหมุนเวียนนักเตะจำนวนมากแบบนี้ เหตุผลหลักคือ เชลซีมีตารางแข่งแน่นมาตั้งแต่ต้นฤดูกาล ลงเล่นใน 3 รายการ และยังมีผลกระทบจากการที่ทีมมีช่วงปรีซีซั่นที่สั้นมาก เนื่องจากต้องไปลุยศึกสโมสรโลกในช่วงซัมเมอร์ทำให้เรื่องความฟิตและการบริหารพลังงานกลายเป็นปัจจัยสำคัญ อย่างไรก็ตาม ความพ่ายแพ้เกมนี้อาจทำให้มาเรสกาต้องตัดสินใจครั้งสำคัญว่า จะเดินหน้ากับ rotation แบบเดิม หรือจะเริ่มลดจำนวนการหมุนทีมลงไป เพื่อรักษาโครงสร้างให้มั่นคงกว่าเดิม ข่าวต่อไป วงในยืนยัน บัวนาโนเต้ยังมีบทบาท แม้มาเรสกาตัดชื่อซ้ำ ฟาคุนโด บัวนาโนเต้กองกลางตัวรุกจากไบรตัน ที่เชลซีดึงเข้ามาแบบยืมตัว โดยไม่มีออปชั่นซื้อขาด ซึ่งเป็นดีลที่แฟนบอลจำนวนไม่น้อย ยังรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจจนถึงตอนนี้ บัวนาโนเต้แทบไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่เลย นับตั้งแต่ย้ายมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้น และล่าสุดถูกตัดชื่อจากทีมในวันแข่งขันที่พบกับลีดส์ยูไนเต็ดอีกครั้งทำให้คำถามเกิดขึ้นต่อเนื่องว่า เขาเข้ามาเพื่ออะไร และทำไมมาเรสกาจึงไม่ใช้งานเขา อย่างไรก็ตามรายงานจาก Daily Mail เปิดเผยในอีกมุมหนึ่งว่า วงในของเชลซีเชื่อว่าโบนาโนเต้ยังมีบทบาทรออยู่ โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคม ซึ่งเป็นช่วงที่ตารางการแข่งขันแน่นที่สุดของฤดูกาล เชลซีต้องลงเล่นต่อเนื่องทุก 3-4 วันทำให้ความลึกของทีมเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นตามไปด้วย โบนาโนเต้เคยได้โอกาสในเกมคาราบาวคัพนัดที่ชนะวูฟ4-3 ในปลายเดือนตุลาคม แต่ต้องยอมรับว่าเขายังไม่สามารถสร้าง Impact ที่ชัดเจนได้ และเมื่อเทียบกับผู้เล่นหมายเลข 10 รายอื่น ๆ ในทีมตอนนี้ งานยิ่งยากขึ้นไปอีก เมื่อตำแหน่งนี้มีคนที่ทำผลงานได้ดีอยู่แล้ว ทั้ง colepalmer เอนโซ เฟอร์นันเดส joaopedro และ estevao วิลเลียน ซึ่งล้วนได้รับความไว้วางใจสูงกว่าจากมาเรสกา จุดที่น่าสนใจคือโบนาโนเต้คือผู้เล่นหมายเลข 10 ธรรมชาติอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุผลที่เชลซีเลือกเขามาในวัน deadline เพื่อเพิ่มความลึกให้ตำแหน่งนี้ แต่เมื่อพาวเมอร์หายเจ็บกลับมา การแย่งตำแหน่งตัวจริงจึงแทบเป็นไปไม่ได้ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด หลายฝ่ายเริ่มคาดการณ์แล้วว่า เมื่อจบฤดูกาลโบนาโนเต้น่าจะกลับไปไบรตันตามสัญญา และเชลซีจะมองหาผู้เล่นหมายเลข 10 รายใหม่เข้ามาแบบถาวรในซัมเมอร์หน้า ชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตอนนี้คือเคนันยูดิสของยูเวนตุส ขณะที่เป้าหมายอย่างมอร์แกนโรเจอร์ ดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวเลือกแล้ว หลังเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่กับแอสตันวิลล่า ประเด็นที่ต้องติดตามต่อจากนี้คือ เชลซีจะให้โอกาสบัวนาน็อตเต้มากแค่ไหน ในช่วงโปรแกรมโหดปลายปี และเขาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่ ว่าควรได้รับโอกาสมากกว่านี้ ข่าวสุดท้าย เชลซีอาจยอมจ่ายเกินราคาเพื่อประหยัดในระยะยาว ด้วยการคว้ากองหลังระดับแนวหน้า ประเด็นสำคัญที่หลายคนจับตามองคือการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งอาจเป็นตัวแปรสำคัญของเชลซีในฤดูกาลหน้า และมีความเป็นไปได้ว่าสโมสรอาจต้องยอมจ่ายเกินราคา เพื่อประหยัดในระยะยาว หลังความพ่ายแพ้ต่อลีดส์ยูไนเต็ดในเกมล่าสุด ประเด็นเรื่องแนวรับถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง โดยเฉพาะจังหวะผิดพลาดของโทซิน อาดาราบิโอโย ที่นำไปสู่ประตูปิดกล่องของลีด แม้โทซินจะเป็นผู้เล่นที่ทำผลงานค่อนข้างคงเส้นคงวา แต่เมื่อรวมกับอาการบาดเจ็บของลีวายโควิล ก็ยิ่งทำให้เห็นชัดว่าเชลซีต้องการกองหลังระดับแถวหน้าอีกหนึ่งคน เพื่อยกระดับทีมสู่มาตรฐานของผู้ท้าชิงแชมป์อย่างแท้จริง ในตลาดซื้อขายล่าสุด เชลซีถูกโยงกับชื่อของมูริโลเซนเตอร์แบ็กของ Nottingham Forest ที่ทำผลงานโดดเด่นมาก แต่รายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่า Forest ต้องการค่าตัวสูงถึง 70-80 ล้านปอนด์ นั่นคือราคาที่เชลซีไม่ควรเข้าไปแข่งในตอนนี้ โดยเฉพาะเมื่อสโมสรต้องระมัดระวังเรื่องการเงินตามกฎกำกับการใช้จ่าย และนี่ทำให้ชื่อของมาร์คเกฮีกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง กองหลังวัย 25 ปีของคริสตัลพาเลซที่หลายคนมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดทั้งในเชิงคุณภาพและความคุ้นเคย เพราะเขาเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของเชลซี และพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาหลายฤดูกาลแล้ว ที่สำคัญคือสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในซัมเมอร์หน้าทำให้สถานการณ์พร้อมเปิดทางให้ทีมใหญ่เข้าทาบทาม เกฮีถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหลังที่ฟอร์มดีที่สุดในลีกฤดูกาลนี้ รองเพียงกาเบรียล มากันเยสของอาร์เซนอล ขณะที่บาเยิร์น ลิเวอร์พูล และเรอัลมาดริดต่างพร้อมไล่ล่าเช่นกัน นั่นหมายความว่าถ้าเชลซีอยากได้ อาจต้องยอมจ่ายเกินราคาราว 50 ล้านปอนด์ในเดือนมกราคม แม้จะดูแพงเมื่อเทียบกับสัญญาที่ใกล้หมดลงแล้ว แต่เมื่อเปรียบเทียบกับค่าตัวมูริลโลที่สูงถึง 70-80 ล้านปอนด์แล้วนั้น เกฮีคือการลงทุนที่อาจคุ้มค่ากว่าในระยะยาว ประเด็นสำคัญคือหากรอถึงซัมเมอร์ เชลซีเสี่ยงพลาดตัวเกฮีให้ทีมอื่น ที่สามารถเจรจาสัญญาล่วงหน้าได้ตั้งแต่เดือนมกราคม ดังนั้นการยอมจ่ายตอนนี้อาจเป็นกลยุทธ์เพื่อตัดหน้าคู่แข่ง และประหยัดอย่างน้อย 20 ล้านปอนด์เมื่อเทียบกับการไปคว้าตัวกองหลัง คนอื่นในระดับใกล้เคียงกัน นี่อาจเป็นการจ่ายแพงในระยะสั้น แต่เป็นดีลที่มีศักยภาพสร้างความคุ้มค่าในระยะยาว เพราะเกฮียังอายุเพียง 25 ปี เล่นต่อเนื่องได้อีกหลายฤดูกาล และมีความคุ้นเคยกับสโมสรอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีปัจจัยสำคัญอีกข้อที่ต้องพิจารณาคือ เจ้าตัวยังมองเชลซีเป็นทางเลือกในอาชีพค้าแข้งอยู่หรือไม่ สุดท้ายนี้อยากถามแฟนสิงห์บลูทุกคนครับ ว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของทีม คุณจะยอมจ่าย 50 ล้านปอนด์เพื่อดึงเกฮีคืนถิ่นหรือไม่ หรือควรเก็บเงินไว้ล่ากองหลังตัวอื่นอย่างมูริลโล คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟัง แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณครับ